วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีขยายพันธุ์นางกวักด่างนะคะ นางกวักเป็นไม้มงคลที่ชาวบ้านชอบปลูกตามร้านค้าร้านขาย ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เรียกทรัพย์เรียก ลูกค้า เขานิยมปลูกไว้หน้าร้านนะคะ ส่วนมาก ทีนี้มันจะมี ต้นนางกวักอ่ะมันจะมีแบบหลายแบบ มันจะมีแบบเขียวเลยกับต้นนี้คือด่างเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายหินอ่อน เป็นด่างทอง ด่างเหลือง จะมีหลายแบบนะคะ ส่วนของป้าสุเนี่ยจะเป็นด่างเขียว ต้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์กันโดยตัดหัว ที่ป้าสุเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่า ให้ไว้จอมไว้เขาเรียกอะไรลำต้นเขาให้สูงๆหน่อยนะคะ เพื่อเราจะได้ตัดหัว ทีนี้ป้าสุไม่มีเวลาก็เลยปล่อยเขาโตซะมากมายเลย ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ควรปล่อยเขาโตขนาดนี้ เพราะว่าต้น ที่เราตัดออกมาแล้วแต่ใบเขาจะเหี่ยว เขาจะคายน้ำเยอะใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วเราต้องเริ่มตัดเขาตั้งแต่เล็กๆ แต่ด้วยภารกิจเยอะป้าสุก็เลยไม่ได้ตัดปล่อยเขาโตเกินไป ซึ่งไม่ควรนะคะ ที่ใครจะขยายพันธุ์แบบนี้ นี่ค่ะต้นเนี้ยเขาใหญ่เกินไป เราก็ดูที่ตรงโคนต้นเขาเห็นไหมคะว่าเขาจะมีตาขึ้นเยอะเลย วิธีไว้จอมแบบป้าสุเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ดูย้อนดูข้าง ที่ผ่านมานะคะ ตาเขาจะมีตามลำต้นเนี่ยเยอะเพราะว่าเรา โชว์โขดเขามาเนาะ เราโชว์โขดเขาก็พร้อมที่จะแตกหน่อทั้งเราไม่ตัดเขาก็จะแตก แต่นี่เราต้องการเร่งให้เขา แตกให้เร็วๆ ก็เลยต้องตัดนะคะ ใช้มีดคมๆนะคะ ตัดอย่าให้ถูกตาที่เขามีอยู่นะคะ เราก็ต้องกะให้ดีๆ ตัดแบ่งครึ่งกันอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเอาปูนแดงทา เนื่องจากเขาใหญ่มาก แล้วก็มีตาเยอะ ป้าสุต้องเอาไปแช่น้ำ นะคะ เพราะว่าถ้าเอาลงดินเลยเนี่ย เขาจะดูดน้ำไม่พอ เขาจะคายน้ำเยอะใบจะเหี่ยว อันนี้นะคะเนี่ยแกะก้านกาบใบของเขานะออก ให้เผยให้เห็นตา เพราะตรงนี้ค่ะจะออกราก รากจะเกิดก็อีตรงที่ตาที่มีอยู่เนี่ยค่ะ รากจะออกตรงแถวนี้นะคะ หรือไม่ก็จะแตกหน่อกันตรงนี้ ถ้าเราไม่ตัดเขาเขาก็แตกอยู่แล้ว แต่เราเร่งปฏิกิริยาเองนะคะ ป้าสุอยากได้ต้นเยอะๆ เพราะว่าถ้าต้นแตกใหม่เนี่ย จะมีความด่างเยอะขึ้นอีก ต้นใหญ่เนี่ยเขาก็จะด่างน้อยหน่อยค่ะ ดูตอเขานะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้ปูนแดงทาตอเขา แล้วก็ทาต้นเขาด้วย จะแช่น้ำหรือจะฝังดินก็ได้เลยนะคะ ฝังดินเขาก็จะ ไม่ได้น้ำเท่าที่ควรเขาก็จะเหี่ยว ใบ เขาเรียกอะไรใบต้นๆนะคะ จะเหี่ยวไปบ้าง แต่เดี๋ยวก็ฟื้นค่ะ นางกวักเป็นพืชที่ตายยากมากค่ะ แป๊บๆเขาก็ฟื้นแล้วก็โตเร็วมาก เราก็ช่วยเขาขยายพันธุ์แบบนี้เนาะ จะได้เร็วๆ จะได้ขายได้ เพราะได้ราคาอยู่ค่ะ ต้นหนึ่งก็เป็นพันอยู่นะคะ ที่ป้าสุขาย ต้น 1,500 อยู่นะคะ แต่ช่วงนี้ราคาน่าจะลดลง เนื่องจากมายุ่งกับบอนสีก็เลยลืมเขาไป นี่ค่ะ ต้นเขา เราก็ทา ปูนแดงไว้ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง ให้เขาอยู่อย่างนี้ พอป้าสุทำแล้วฝนตก ปูนแดงหายค่ะ ที่จริงคือต้องทาแล้วก็ตากแดดให้แห้งก่อน แล้วเอาไว้ในร่ม ให้เขาแห้งก่อนเนาะ แค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ